ข่าวนี้ตำรวจภูธรภาค 5 แถลงผลจับกุมสองสามีภรรยา ผลิตแบงค์ปลอมส่งขายในโลกออนไลน์นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นรายใหญ่ที่สุดในรอบ 8 ปี ยึดของกลางเป็นแบงค์ปลอมมูลค่ารวมกว่าล้านบาท เป็นภาพที่ตำรวจให้ผู้ต้องหาสาธิตวิธีการผลิตแบงค์ปลอม หลังจากเข้าจับกุม โดยเธอได้นำธนบัตรใบค่ะ เอาไปปริ้นใส่กับกระดาษ A4
อืม
ทั้งหน้าและหลัง
ครับ
เมื่อได้ธนบัตรปลอมที่พิมพ์ออกมาแล้วจากเครื่องปรินเตอร์ ก็จะนำมาตัดให้ได้รูป
อ๋อ
เนี่ยค่ะ
เครื่องปริ้นธรรมดาเลยเนาะ
ใช่ธรรมดาทั่วไปค่ะ พอปริ้นออกมาเสร็จปั๊บเนี่ยเอามาตัดให้ได้รูปให้ได้ขนาดนะคะ กับแบงค์ของจริง
ครับ
ก่อนจะใช้เทียนไขถูกับธนบัตรปลอมให้ทั่ว เพื่อให้มีน้ำหนักและผิวสัมผัสเหมือนกับธนบัตรจริงๆนี่คือวิธีการนะคะ
อ๋อ เอาเทียนเนี่ยเหรอเทียนมาถู
เนี่ยเหมือนที่เขาถูให้เราดูอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ตำรวจบอกว่าการจับกุมครั้งนี้นะคะเป็นการขยายผล หลังก่อนหน้านี้จับกุมผู้ต้องหารายหนึ่งที่นำธนบัตรปลอมไปซื้อสินค้า
ครับ
ตำรวจจึงขยายผลและวางแผนล่อซื้อจากนางสาวธันวาพรและเข้าจับกุมพร้อมกับสามีที่กำลังผลิตธนบัตรปลอมอยู่โดยยึดของกลางค่ะเป็นธนบัตรปลอมฉบับละ 1,000 บาท
ครับ
กว่าพันฉบับและธนบัตรปลอมฉบับละ500 บาทอีก60 ฉบับรวมมูลค่ากว่า1 ล้านบาท
ไอ้ที่เราให้ดูวิธีทำไม่ได้ชี้โพงให้กระลอกนะใครทำไปก็ติดคุกแน่นอน
ค่ะ
นะครับ
ผิดกฎหมายนะคะคุณผู้ชมทีนี้ทางฝั่งของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 บอกว่าแบงค์ปลอมฉบับ 1,000 บาทจะขายในราคา130 บาท ส่วนฉบับ500 บาทจะขายในราคา 30-50 บาทเชื่อว่าผู้ต้องหากระทำการมานานกว่าเป็นปีแล้วนะคะหลังจากนี้ก็จะมีการทำการสืบสวนขยายผลติดตามตัวผู้ซื้อมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ
ราคา130 บาท นะครับในแบงค์ราคา 1,000 บาท นะครับแล้วก็ขายในราคา ประมาณ 30-50 บาทในแบงค์500นะครับซึ่งในขณะนี้ ตัวคนซื้อเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าเป็นแบงค์ปลอมนะครับก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คงต้องขยายต่อนะครับไปถึงปลายทางในทุกๆปลายทาง
ด้านนางหนึ่งฤทัยทิพยโชคธนกรอาวุโสธนาคารแห่งประเทศไทยสาขาภาคเหนือค่ะบอกว่าการจับกุมครั้งนี้เป็นการจับกุมธนบัตรปลอมรายใหญ่ที่สุดในรอบ 8 ปีทีนี้คุณผู้ชมภาพที่เราให้เห็นเนี่ยเป็นทั้งธนบัตรปลอมและธนบัตรจริงหลายคนอาจจะบอกว่าถ้าดูเผินๆทำไมเหมือนกันจังเลยเราจะมีวิธีในการตรวจสอบอย่างไรเดี๋ยวชมไปพร้อมกันนะคะนี่เป็นวิธีในการสังเกตธนบัตรแบงค์พันเบื้องต้นแบบง่ายๆแบบไหนเป็นแบบจริงนะคะก็คือให้ลองสัมผัสก่อนเนื้อกระดาษเนี่ยจะเหนียวแกร่งต่างจากกระดาษทั่วไป จะรู้สึกสะดุดลายพิมพ์เส้นนูนขึ้นมาทีนี้พอยกส่องลายน้ำก็จะมีตัวเลขชนิดราคาโปร่งแสงเป็นพิเศษแถบสีเนี่ยต่อเนื่องเป็นเส้นเดียวกันอันนี้สำคัญมากและข้อนี้ลองพลิกเอียงค่ะลายดอกประดิษฐ์เคลื่อนไหวสลับสีคือพูดง่ายๆคือเวลาเราสะบัดแบงค์เนี่ยหรือว่าขยับแบงค์นิดนึงเนี่ยมันจะลักษณะเหมือนกลิ้งได้ค่ะเป็นวงกลมแบบนี้แถบสีเนี่ยเปลี่ยนสีได้ด้วยนะคะ
ครับ
นี่คือวิธีการสังเกตธนบัตรใบละ 1,000 บาทแบบไวๆแล้วก็ทำให้เราสามารถแยกได้ง่ายอันไหนแบงค์จริงอันไหนแบงค์ปลอมนะคะ
ครับสัมผัสยกส่องพลิกเอียงนะครับ